มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายตะชนบทพาเพื่อนๆ มาเก็บไอ้นั่นน่ะ เก็บอะไรอีกล่ะ ลูกแพร ลูกแพร เมื่อวานมันร่วง <laughs> ลมมันแรง มันร่วงหมดเลยเพื่อนๆ เลย ร่วงหมดเลย เก็บได้ตะกร้าหนึ่งแล้วนี่ เห็นไหม นี่ได้แล้วตะกร้าหนึ่ง ตะกร้าหนึ่ง ไม่รู้ยายตะจะเอาไปได้หมดหรือเปล่านะเพื่อนๆ เพราะว่ามันหนัก เห็นไหม เมื่อกี้โทรให้ข้างบ้านมาเอาไป ตะกร้าใหญ่ ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่าตะกร้านี้อีก เอาที่มันร่วงนะ ดู จะให้ดูอันร่วงๆ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม เยอะเนาะ ร่วงๆ เมื่อวานมัวแต่ไปรับแขกก็เลยไม่ได้ อู้ หัวล้านจังอะ เห็นมีแต่คนชมว่ายายตาสวย ทำไมมันหัวมันล้าน <laughs> เออ เดี๋ยวจะพาไปเก็บ วันนี้เก็บไอ้นี่ เก็บนี่ไว้จะเอาไปไว้ในบ้าน เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนาะ เดี๋ยวจะกลับแล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บแอปเปิลใส่ตู้เย็น <laughs> ตู้เย็นที่ว่าอะไรนะ ตู้เย็นยังไม่ได้เสียบไฟนะ ตู้เย็นอันเก่า แต่เอามาไว้ในเนี่ย ในกระท่อมนะ เอาตู้เย็นมาไว้ในกระท่อม แล้วก็เอาแอปเปิลไว้ในตู้เย็น เรากลับมาปีหน้ามันยังสดอยู่เลยนะ แต่ว่าคนอยู่นี่เขาจะเอาไว้ในห้องใต้ดินเนาะ ถ้าในห้องใต้ดินมันจะ เอาไว้ในห้องใต้ดินมันจะออกเหี่ยวนิดนึง มันไม่เหี่ยวมากหรอก แต่มันก็อย่างว่าแหละ ธรรมดาแล้วเราไว้นานแล้วเนาะ มันไม่เน่าก็ดีแล้วเนาะ แต่มันก็ใช้ได้นะ ส่วนมากคนอยู่นี่เขาจะเอาไว้ในห้องใต้ดินอะเนาะ แต่ยายตะเคยเอาไว้ในตู้แช่ ในตู้เย็นเนี่ย เอาไว้ในห้อง ในเนี้ยนะ ในกระท่อมนี่นะ กลับมามันยังสดยังเต่งตึงอยู่เลยนะ เพราะว่ายายตะเคยไปดูในโรงงานน่ะ โรงงานที่เขาขายแอปเปิลน่ะ เขาจะเก็บ เขาจะใส่ เขาจะไว้ห้องโกดังเก็บไว้เหมือน อะไรนะ เขาเรียกอะไร Temperatur เขาเรียกอะไรนะ Temperatur อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร อุณหภูมิ อุณหภูมิมันเสมอเทียมเท่าเทียมกันเนาะ มันจะสดอยู่เหมือนเดิมเลยนั่นแหละ นั่นแหละ เหมือนที่เพื่อนๆ ไปซื้อที่เมืองไทย ไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้นานแค่ไหนแล้วเนาะ แอปเปิลน่ะ แอปเปิลเนี่ยมันอยู่ได้นานเป็นปีเนาะ แต่ว่าสาลี่เนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานอะเนาะ นั่นแหละ แอปเปิลน่ะ เก็บไว้ได้นาน ยายตะเคยไปดูมาในโรงงานที่เขาเก็บไว้เนาะ นั่นแหละ เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้นั่นน่ะ แอปเปิลยายตะเก็บแล้ว เดี๋ยวไปต่อนะ ไปต่อ มาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่เห็นไหม เออยายตาเก็บได้ เมื่อกี้ยายตาเอาไปใส่แล้วแหละเอาไปแช่ไว้แล้วสองครุนี่สองครุนี้ เดี๋ยวยายตาจะเอาไปอีก เพราะว่าโอ้ยเดี๋ยวจะให้ดูในต้นมันเหลือเยอะแค่ไหนแอปเปิลนี่ทำไมมันถึงแพงรู้ไหมเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าเขาเก็บอย่างนี้นะเขาต้องใช้มือเก็บเนาะใช้มือเก็บแล้วก็ต้องเลือกต้องมีการเลือกเอาลูกที่ว่าสวยๆแต่ว่าที่สวนเขาฉีดยามันก็สวยทุกลูกนะแต่ยายตาเก็บมันต้องแล้วก็ จะไม่เวลาเราเก็บเราจะไม่ บีบมาก เพราะว่า เก็บไว้นานแล้วมันจะช้ำเนาะ ต้องค่อยๆเก็บอะไรอย่างนี้มันถึงแพงอะเนาะเหมือนกับว่ายายตาเอาไปแลกน้ำวันนั้นมันถูกเพราะว่าเขย่าเขย่าเอานะมันง่ายเนาะเอาไปทำทีนี้มันก็เหมือนกับว่าแล้วเราซื้อมันแพงเพราะว่า ภาษีส่งออกนอกประเทศอีกแล้วก็เก็บคนเก็บเหมือนอยู่เมืองนอกนี่นะที่เยอรมันนี่นะถึงหน้าเก็บแอปเปิลเนี่ยนะเขาจะจ้างเอาประเทศข้างเคียงประเทศโปแลนด์ประเทศอะไรเงี้ยมาเก็บเพราะว่า มันจ้างถูก มันจ้างถูกกว่าเยอรมัน เหมือนสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยส่วนมากเยอรมันเขาจ้างประเทศอื่นมาเก็บนะเก็บสตรอเบอรี่เก็บ อะไรนะ เก็บ แตงกวาแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละอะไรที่ใช้มือเก็บนะ เขาจะจ้างประเทศอื่นมาเก็บประเทศเยอรมันมันจ้างแพงเขาไม่จ้างนั่นแหละ เหมือนเชอรี่อะไรเงี้ยเขาก็ ใช้คนเก็บเนาะมันเลยแพงเนี่ยยายตะจะให้เพื่อนๆดู บางคนก็เคยเห็นแล้วเนาะนี่ ไม่รู้ยายตะใช้กล้องหน้านะ เพราะว่าใช้กล้องหลังมันไม่เห็นหน้ายายตะนะมันคิดถึงเพื่อนๆยายตะก็เลยต้องใช้กล้องหน้าได้เห็นหน้าได้เห็นเพื่อนด้วย <laughs> เห็นให้แต่เขาเห็นเขาไม่ให้เราเห็นเลย นะเห็นไหมเพื่อนๆมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเอ๊ะไม้เสียบๆยายตะอยู่ไหนล่ะ หาไม้เสียบ <laughs> ยายตะเห็นไหม ลูกเยอะแยะเลยยังเหลืออยู่เยอะแยะเลยเพื่อนๆเลย ยายตะหาไม้เสียบๆก่อนนะ <laughs> อยากนั่งคุยกับเพื่อนๆน่ะคิดถึงอ่ะไม่ได้เจอกันตั้งนาน <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเสีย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 วเห็นแล้ว เออเห็นไหม จะพาเพื่อนมาทำงานหรือว่าจะพา <laughs> มาคุย มีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกเยตะมาว่า ให้เยตะหมักไอ้นี่นะหมักไอ้ หมักผลไม้เนาะนั่นแหละ เยตะ ว่าจะลองหมักดูนะแต่หาซื้อไอ้นั่นไม่ได้เพื่อนๆไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน หาซื้อไอ้ถังที่เขาหมักไม่ได้เนาะเดี๋ยวดูก่อนปีหน้าถ้าเยตะซื้อได้เดี๋ยวเยตะจะมาลองหมักดู นะลองหมัก ลองทำดู เออ แล้วก็มีเพื่อนอีกอู้เยตาตั้งกล้องไม่ได้ <laughs> ตั้งไว้เฉยๆนะเนี่ยเสียวๆว่าอารมณ์อย่าพึ่งมาแรงเด้อลมละลมพัดลมพัดไอ้นั่นไม่ได้รัดหนังกระติก อืม เออมีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่า เวลาเยตะกลับบ้านนี่ใครดูแลบ้านให้อะไรอย่างนี้บ้านน้องหลานชายของแฟนเขามานอนเฝ้าให้ เพราะว่าที่ทำงานเขาอยู่ใกล้ๆเนาะเขาเช่าห้องอยู่ ทีนี้พอดีเราเวลาเราไปอยู่ เมืองไทยก็หลานมานอนเฝ้าก็เฝ้าห้องให้นั่นแหละเฝ้าบ้านเฝ้าบ้าน เพราะว่าถ้าไม่มีคนเฝ้าให้เรา ถ้าไม่มีคนเฝ้าให้เรา เออไปนานไม่ได้หรอก เพราะว่ามันมี ดอกไม้มีอะไรอยู่ในบ้านอะนะพวกฝรั่งเขาจะปลูกดอกไม้บอกอะไรในบ้านนะมันต้องรดต้นไม้อะไรอย่างนี้นะมันต้องรดเออนั่นแหละพอดีมีคนเฝ้าให้เขาก็เลยเราก็เลยได้ไปอยู่นานเมืองไทยอะเนาะ อย่างว่าแหละ <laughs> อะไรอีกอะ เหมือนมันฝรั่งมันคนละอย่างกันนะเหมือน ความจริงนะบ้านเรามันก็อยู่ได้นะหลานชายมาอยู่ได้นะแต่ว่าฝรั่งเขาไม่วุ่นวายกันเนาะดูดิต้องไปเช่าห้องอยู่เนาะความจริงเขาทำงานอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆบ้านเราอย่างนี้ มาอยู่มันมาอยู่บ้านเราก็ได้เนาะแต่ว่า ฝรั่งเขาไม่เหมือนไทยเนาะ มัน ไม่ก้าวก่ายไม่วุ่นวายกันนะต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างนี้นะนั่นแหละ นั่นแหละ มันคนไทยเรานะบ้านหลังนึงอยู่กันไม่รู้กี่คนเนาะเพื่อนๆ นั่นแหละ มีอะไรหรอกวันนี้คิดถึง เดี๋ยววันนี้จะพา เออ วันนี้ตอนบ่ายเดี๋ยวเราจะตัดต้นไม้อีก <laughs> เยตะจะ <laughs> ทำงานหนักอีกแล้วเลยตัดต้นไม้อีกแล้ว จะตัดต้นไม้ฟืนไม่พอเนาะนั่นแหละ เดี๋ยวจะตัดเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศไม่ค่อยดีเพื่อนๆ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอะไรเงี้ยวันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอก พอดีวันนี้อากาศดีก็เลย เดี๋ยวจะตัดต้นไม้อีก นั่นแหละ มาเก็บไอ้นี่เดี๋ยวเยตะ เก็บไอ้นี่เสร็จก็เดี๋ยวจะไป กินข้าว เที่ยงตอนนี้ จะบ่ายโมงแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวไปโหลดวิดีโอให้เพื่อนๆคิดถึงนะ เออ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่า เออเรายังไม่รู้จักแฟนใหม่ของน้องชายแฟนเรานะ เราก็เลยแบบไม่ถ่ายให้ดู ส่วนมาก ฝรั่งเขาก็ไม่ชอบเข้ากล้องเนาะ เออ ไม่เหมือนเรานะ <laughs> เรานะมันอยากโชว์นะ ฝรั่งเขาไม่ชอบโชว์ไม่รู้เป็นไรแฟนเราก็เหมือนกัน <laughs> นั่นแหละเพื่อนๆไม่มีอะไรหรอกจะพาเพื่อนๆแค่มาดูไอเราเก็บแอปเปิลแล้วเริ่มเก็บแล้วนั่นแหละ เดี๋ยวตอนบ่ายเผื่อเดี๋ยววันนี้ก็จะ ไปกินยำแอปเปิลอีกดีกว่าเนอะอร่อยเดี๋ยวจะกินเผื่อนะ <laughs> คิดถึงคิดถึง เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะเออเพราะว่าอะไร เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งดูว่าใบไม้มันร่วงก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ เนาะแค่นี้แหละ ว่าสาลี่เนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานอ่ะเนาะนั่นแหละแอปเปิลน่ะเก็บไว้ได้นานเยตะเคยไปดูมาในโรงงานที่เขาเก็บไว้เนาะนั่นแหละ เนาะเดี๋ยวจะพาไปดู ไอ้นั่นน่ะ แอปเปิลเยตะเก็บแล้วเดี๋ยวไปต่อนะไปต่อ มาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่เห็นไหม เยตะเก็บได้ เมื่อกี้เยตะเอาไปใส่แล้วแหละเอาไปแช่ไว้แล้วสองครุนี่สองครุนี้ เดี๋ยวยายตะจะเอาไปอีกเพราะว่าโอ้ยเดี๋ยวจะให้ดูในต้นมันเหลือเยอะแค่ไหนแอปเปิลนี่ทำไมมันถึงแพงรู้ไหมเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเขาเก็บอย่างนี้นะเขาต้องใช้มือเก็บเนาะใช้มือเก็บแล้วก็ต้องเลือกต้องมีการเลือกเอาลูกที่ว่าสวยๆแต่ว่าที่สวนเขาฉีดยามันก็สวยทุกลูกนะแต่ยายตาเก็บมันต้องแล้วก็ จะไม่เวลาเราเก็บเราจะไม่ บีบมากเพราะว่า เก็บไว้นานแล้วมันจะช้ำเนาะ ต้องค่อยๆเก็บอะไรอย่างนี้มันถึงแพงอะเนาะเหมือนกับว่ายายตาเอาไปแลกน้ำวันนั้นมันถูกเพราะว่าเขย่าเขย่าเอานะมันง่ายเนาะเอาไปทำทีนี้มันก็เหมือนกับว่าแล้วเราซื้อมันแพงเพราะว่า ภาษีส่งออกนอกประเทศอีกแล้วก็เก็บคนเก็บ มาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายตะชนบทพาเพื่อนๆมาเก็บไอ้นั่นน่ะ เก็บอะไรอีกล่ะ ลูกแพรลูกแพร เมื่อวานมันร่วง <laughs> ลมมันแรงมันร่วงหมดเลยเพื่อนๆเลย ร่วงหมดเลยเก็บได้ตะกร้าหนึ่งแล้วนี่ เห็นไหม นี่ได้แล้วตะกร้าหนึ่งตะกร้าหนึ่งไม่รู้เยตะจะเอาไปได้หมดหรือเปล่านะเพื่อนๆเพราะว่ามันหนัก เห็นไหมเมื่อกี้โทรให้ข้างบ้านมาเอาไป ตะกร้าใหญ่ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่าตะกร้านี้เอาที่มันร่วงนะดูจะให้ดูอันร่วงร่วง นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเยอะเนาะร่วงร่วง เมื่อวานมัวแต่ไปรับแขกก็เลยไม่ได้ อู้หัวล้านจังอะ เห็นมีแต่คนชมว่ายายตาสวยทำไมมันหัวมันล้าน <laughs> เออ เดี๋ยวจะพาไปเก็บวันนี้เก็บไอ้นี่ เก็บนี่ไว้จะ เอาไปไว้ในบ้าน เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนาะเดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บแอปเปิลใส่ตู้เย็น <laughs> ตู้เย็นที่ว่าอะไรนะตู้เย็นยังไม่ได้เสียบไฟนะตู้เย็นอันเก่าแต่เอามาไว้ในเนี่ย ในกระท่อมนะเอาตู้เย็นมาไว้ในกระท่อมแล้วก็เอาแอปเปิลไว้ในตู้เย็นเรากลับมาปีหน้ามันยัง สดอยู่เลยนะ แต่ว่าคนอยู่นี่เขาจะเอาไว้ในห้องใต้ดินเนาะถ้าในห้องใต้ดินมันจะ เอาไว้ในห้องใต้ดินมันจะออกเหี่ยวนิดนึงมันไม่เหี่ยวมากหรอกแต่มันก็อย่างว่าแหละธรรมดาแล้วเราไว้นานแล้วเนาะมันไม่เน่าก็ดีแล้วเนาะ แต่มันก็ใช้ได้นะส่วนมากคนอยู่นี่เขาจะเอาไว้ในห้องใต้ดินนะเนาะแต่ยายตะเคยเอาไว้ในตู้แช่ในตู้เย็นเนี่ยเอาไว้ในห้องในเนี้ยนะ ในกระท่อมนี่นะกลับมามันยังสดยังเต็งตึงอยู่เลยนะเพราะว่ายายตะเคยไปดูในโรงงานนะโรงงานที่เขาขายแอปเปิลน่ะเขาจะเก็บเขาจะใส่เขาจะไว้ห้องโกดังเก็บไว้เหมือน อะไรนะเขาเรียกอะไร Temperatur เขาเรียกอะไรนะ Temperatur อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอุณหภูมิมัน เสมอเทียมเท่าเทียมกันเนาะ มันจะสดอยู่เหมือนเดิมเลยนั่นแหละนั่นแหละเหมือนที่เพื่อนๆไปซื้อที่เมืองไทยไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้นานแค่ไหนแล้วเนาะแอปเปิลน่ะแอปเปิลเนี่ยมันอยู่ได้นานเป็นปีเนาะแต่ไอ้ยตาหาไม้เสียบๆก่อนนะ <laughs> อยากนั่งคุยกับเพื่อนๆน่ะคิดถึงอ่ะไม่ได้เจอกันตั้งนาน <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเสียวๆเสียวๆเห็นแล้ว เออเห็นไหม อ่ะ จะพาเพื่อนมาทำงานหรือว่าจะพา <laughs> มาคุย มีเพื่อนคนหนึ่งก็บอกเยตะมาว่า ให้เยตะหมักไอ้นี่นะหมักไอ้ หมักผลไม้เนาะนั่นแหละ เยตะ ว่าจะลองหมักดูนะแต่หาซื้อไอ้นั่นไม่ได้เพื่อนๆไอ้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน หาซื้อไอ้ถังที่เขาหมักไม่ได้เนาะเดี๋ยวดูก่อนปีหน้าถ้าเยตะซื้อได้เดี๋ยวเยตะจะมาลองหมักดู นะลองหมัก ลองทำดู เออแล้วก็มีเพื่อนอีกอู้เยตาตั้งกล้องไม่ได้ <laughs> ตั้งไว้เฉยๆนะเนี่ยเสียวๆว่าอารมณ์อย่าพึ่งมาแรงเด้อลมพัดไอ้นั่นไม่ได้รัดหนังกระติก มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าเวลายายตะกลับบ้านนี่ใครดูแลบ้านให้อะไรอย่างนี้บ้านน้องหลานชายของแฟนเขามานอนเฝ้าเหมือนอยู่เมืองนอกนี่นะที่เยอรมันนี่นะถึงหน้าเก็บแอปเปิลเนี่ยนะเขาจะจ้างเอาประเทศข้างเคียงประเทศโปแลนด์ประเทศอะไรเงี้ยมาเก็บเพราะว่า มันจ้างถูก มันจ้างถูกกว่าเยอรมัน เหมือนสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยส่วนมากเยอรมันเขาจ้างประเทศอื่นมาเก็บนะเก็บสตรอเบอรี่เก็บ อะไรนะ เก็บ แตงกวาแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละอะไรที่ใช้มือเก็บนะ เขาจะจ้างประเทศอื่นมาเก็บประเทศเยอรมันมันจ้างแพงเขาไม่จ้างนั่นแหละ เหมือนเชอรี่อะไรเงี้ยเขาก็ ใช้คนเก็บเนาะมันเลยแพงเนี่ยยายตะจะให้เพื่อนๆดู บางคนก็เคยเห็นแล้วเนาะนี่ ไม่รู้ยายตะใช้กล้องหน้าเนาะ เพราะว่าใช้กล้องหลังมันไม่เห็นหน้ายายตะนะมันคิดถึงเพื่อนๆยายตะก็เลยต้องใช้กล้องหน้าได้เห็นหน้าได้เห็นเพื่อนด้วย <laughs> เห็นให้แต่เขาเห็นเขาไม่ให้เราเห็นเลย นะเห็นไหมเพื่อนๆมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเอ๊ะไม้เสียบเสียบยายตะอยู่ไหนล่ะ หาไม้เสียบ <laughs> ยายตะเห็นไหม ลูกเยอะแยะเลยยังเหลืออยู่เยอะแยะเลยเพื่อนๆเลย